ใครจะไปคิดว่าแค่มาที่ซอยเซนหลุยก็เหมือนหลุดมาอยู่ที่ฮ่องกง เพราะที่ร้าน Apollo Duck คือที่สุดของอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงไปเลยจ้า เพราะทั้งเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบคือดีจริง เนื้อนุ่มหนากำลังพอดีกิน ไม่ได้แบบหั่นมาบางๆ โดนลมก็ปลิว และโดยเฉพาะหมูกรอบ คือตัวหนังจะกรอบพอดีพอดีเคี้ยวเพลินๆ และที่เด็ดคือน้ำจิ้มที่พี่ๆพนักงานบอกว่า ให้เอาเป็ดย่างมาจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย คือเพิ่มรสชาติหวานให้ตัวเป็ดได้อย่างดีเลย อีกหนึ่งเมนูที่ได้ feel ฮ่องกงสุดๆ ก็คือบะหมี่แห้งเกี๊ยวกุ้งจานนี้จ้า เส้นหมี่มาแบบเส้นหมี่ไข่แป้งน้อยๆ เส้นเล็กเหนียวนุ่มกำลังดีกินคู่กับเกี๊ยวกุ้งชิ้นโตๆ อัดเนื้อกุ้งมาแบบตัวโตๆ และที่สำคัญน้ำซุปที่เสิร์ฟมาคู่กันคือ รสชาติเข้มข้นได้ใจไปเลยจ้า แค่ 2 เมนูนี้ก็คืออิ่มแบบจุกๆ แน่น ๆ ไปเลย และใครที่กลัวว่ามาแล้วจะกินไม่หมดจะสั่งแบบข้าวหน้าหมูกรอบอย่างเดียวมากินก็ได้นะ เพราะมีแบบอาหารจานเดียวพร้อมเสิร์ฟด้วยนะสำหรับที่ร้าน Apollo Duck อยู่ปากซอยเซนหลุย ฝั่งถนนสาทรนะ จอดรถได้ที่ตึกข้างๆ ได้เลย รับรองเลยว่ามาร้านนี้เหมือนยกอาหารฮ่องกงมาไว้หน้าบ้านแน่นอนจ้า วันนี้ไปก่อนละ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ตังโตด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า